ข้าวหอมมะลิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบห้า กิโลกรัม จ่ายเพียง สามร้อยเก้า บาท กำลังจัดโปรโมชั่นอยู่ ข้าวหอมนุ่มหุงอร่อย แล้วก็หุงขึ้นหม้อด้วย ขนาดเป็นข้าวสวยแล้วมันเย็นแล้วมันยังนิ่ม เหมาะจริงๆกับใครที่ชอบทานข้าวนิ่มๆทุกคน ซื้อหน้าโรงสี สิบห้า กิโลกรัมเขาขาย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ แต่ซื้อในไลฟ์สดพัดมีคูปองให้ ทุกคนจะได้ในราคา สามร้อยเก้า บาท ได้ไปเลยกระสอบใหญ่ๆ สิบห้า กิโลกรัม จ่ายเพียง สามร้อยเก้า บาท ข้าวหอมมะลิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผสมข้าว ข้าวเต็มเม็ด เม็ดไม่หัก เป็นข้าวนาปี ข้าวหอมมะลิใหม่ ทุกคนได้ไปเลยค่ะ กระสอบละ สามร้อยเก้า บาท ได้ไป สิบห้า กิโลกรัม ใครที่เจอราคานี้กดไปได้เลยค่ะ ส่งฟรีด้วย มีเก็บเงินปลายทางนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะ ทานหมดแล้วจะเอาโปรฉ่ำๆมาฝากให้กับทุกคนอีกนะคะ เป็นข้าวหอมมะลิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เต็มเม็ด เม็ดไม่หัก ไม่มีผสมข้าว เป็นข้าวนาปีนะคะ แล้วเป็นข้าวหอมใหม่ด้วย หอมนุ่มหุงอร่อย แล้วก็หุงขึ้นหม้อ ขนาดเราหุงข้าวแล้วมันเย็นแล้วเป็นข้าวสวย มันยังนิ่มเลยค่ะ เหมาะกับคนที่ชอบทานข้าวนิ่มๆจริงๆนะคะทุกคน กับโปรโมชั่น สามร้อยเก้า บาท ได้ไป สิบห้า กิโลกรัม ราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะทุกคนค่ะ ตราสำเภาปกติเขาขายกระสอบละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะ กับเกรดและคุณภาพแบบนี้ ยิ่งซื้อที่หน้าโรงสียิ่งราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เต็ม ไม่ได้ลดเลย แต่ตอนนี้ทุกคนซื้อได้ใน TikTok ได้คูปองจาก TikTok ทุกคนจึงซื้อได้กระสอบละ สามร้อยเก้า บาท แล้วได้ไป สิบห้า กิโลกรัมกับข้าวหอมมะลิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผสมข้าวเต็มเม็ด เม็ดไม่หัก หอมนุ่มหุงอร่อย แล้วก็หุงขึ้นหม้อค่ะทุกคน เป็นข้าวนาปีข้าวหอมมะลิใหม่ ซึ่งผลิตด้วยนะคะ โรงงานอุตสาหกรรมที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ซึ่งให้ข้าวของเราสะอาด หอม นิ่ม นุ่ม ทุกเม็ดจริงๆค่ะทุกคน เป็นข้าวนาปีเก็บเกี่ยวตั้งแต่เดือนธันวาคม เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วใส่ยุ้งข้าวไว้รออายุข้าวเปลือก สี่ถึงหก เดือน ถึงผลิตและออกมาจำหน่ายให้กับทุกคนได้ทานกัน จะได้ข้าวหอมๆ ข้าวนุ่มๆ หุงอร่อย แล้วก็หุงขึ้นหม้อนั่นเองค่ะ นุ่มทุกเม็ดจริงๆนะคะทุกคน กับโปรโมชั่น สามร้อยเก้า บาท ได้ไป สิบห้า กิโลกรัม ส่งให้ฟรีด้วย ใครเจอราคานี้คือราคาโปรโมชั่น ส่งฟรีนะคะทุกคน ข้าวหอมมะลิตาสำเภา ถ้าซื้อที่หน้าโรงสีเขาขาย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะ แต่ทุกคนได้คูปองใน TikTok ได้ไปเลยค่ะ กระสอบละ สามร้อยเก้า บาท สิบห้า กิโลกรัม สุดคุ้มจริงๆค่ะ ข้าวหอมมะลิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้าวหอมมะลิใหม่ เก็บเกี่ยวเดือนธันวาคมค่ะทุกคน เก็บเกี่ยวเสร็จเราไม่สามารถนำมาทานกันได้เลยนะ ทุกคนเพราะอะไร เพราะว่ามันจะแฉะ มันจะหุงไม่ขึ้นหม้อ เราต้องเก็บเกี่ยวเดือนธันวาและต้องเก็บใส่ยุ้งข้าวไว้ ให้รออายุข้าวเปลือก สี่ถึงหก เดือนก่อน เราถึงนำมาผลิตแล้วส่งออกให้กับทุกคนได้ทาน ทุกคนจะได้ทานข้าวหอมมะลิใหม่ๆ แล้วข้าวหอมนุ่มๆ หุงอร่อยๆ หุงขึ้นหม้อ เย็นแล้วเป็นข้าวสวยแล้วก็ยังนุ่มอีก เหมาะจริงๆค่ะ ใครที่ชอบทานข้าวนิ่มๆนะคะ กับข้าวตาสำเภาทุกคน ซื้อหน้าโรงสี สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อในไลฟ์สดพัด กระสอบละ สาม ร้อยเก้า บาท ถูกมากสุดคุ้มจริงๆ ใครที่เจอราคานี้กดไปได้เลยค่ะ เอาไปเลยค่ะ สิบห้า กิโลกรัมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทาง อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะทุกคน เดี๋ยวเอาโปรโมชั่นฉ่ำๆมาฝากกันอีก มันนุ่มมาก ใครไม่เคยทานนะ เปิดใจทานนะ แล้วทุกคนจะกลับมาซื้อซ้ำพัด จำยี่ห้อกันไว้เลยค่ะ ข้าวตาสำเภา ขึ้นชื่อเลืองนามในเรื่องของข้าวนิ่มจริงๆค่ะ แล้วโปรโมชั่นก็คุ้มนะ ได้ สิบห้า กิโลกรัม หนักๆแบบนี้เลย แต่ราคาแสนที่จะเบาหวิว จ่ายเพียง สามร้อยเก้า บาท ทุกคนถูกมาก คุ้มมาก แล้วซื้อไม่ได้ง่ายๆกับราคานี้ ใครที่เจอราคานี้แล้วให้กดไปได้เลยค่ะ ตอนนี้ flash sale ลดราคาเยอะจริง สิบห้า กิโลกรัม สามร้อยเก้า บาท คือถูกมาก ซื้อหน้าโรงสีเขาขาย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อในไลฟ์สดพัดทุกคนจ่ายเพียง สามร้อยเก้า บาทเท่านั้นทุกคน ได้ไป สิบห้า กิโลกรัม ราคาเบาๆ แต่ได้น้ำหนักข้าว สิบห้า กิโลกรัมเลยค่ะคุณลูกค้า ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ใครไม่ได้ส่งฟรีสลับช่อง TikTok สั่งซื้อนะคะทุกคน รีบกดนะ ใครเจอราคานี้แล้วเดี๋ยวราคาสินค้าจะกลับไปเป็นราคาปกตินะคะทุกคน